ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สวรรค์เรืองรองตอนที่1หรือ7ใครถูกใจก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
จงทำความพึงพอใจให้แก่พระผู้มีพระภาคเจ้าซึ่งพระองค์ประทับอยู่ภายในถ้ำนั้น เนื่องด้วยในคราแรกท้าวสักเทวราชยังทรงไม่คุ้นเคยกันกับพระผู้มีพระภาคเจ้ามาก่อนนั่นเองครั้นจะเข้าไปเฝ้าโดยตรงก็เกรงว่าจะเข้าไปรบกวนพระผู้มีพระภาคเจ้าเพราะเห็นว่าในขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงหลีกเร้นอยู่ภายในถ้ำแห่งนั้น จึงได้ใช้ให้ปัญจสิขเทพบุตรไปดีดพิณร้องเพลงเพื่อสร้างความพึงพอใจแก่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสียก่อน เมื่อนั้นปัญจสิขเทพบุตรก็เริ่มดีดพิณพร้อมกันกับได้ขับร้องเพลงอัน ไพเราะซึ่งเป็นบทเพลงที่ได้แต่งเอาไว้ล่วงหน้าแล้วบทเพลงนี้มีเนื้อหาบางส่วนที่เกี่ยวข้องในการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์และกามโดยปัญจสิขเทพบุตรยืนอยู่ในระยะที่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าจนเมื่อปัญจสิขเทพบุตรบรรเลงบทเพลงนี้จบลงพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงตรัสแก่ปัญจสิขเทพบุตร ว่า
ดูก่อนปัญจสิขเสียงพิณของเธอย่อมกลมกลืน กับเสียงเพลงขับร้องปัญจสิขเนื้อหาของบทเพลงนี้เกี่ยวข้องในการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์และกาม เธอประพันธ์ไว้ตั้งแต่เมื่อใด
เมื่อนั้นปัญจสิขเทพบุตรทูลกลับว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระองค์นี้ได้ประพันธ์ไว้ตั้งแต่เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสสู้พระองค์ประทับอยู่ที่ต้นไม้อชปานิโครธหรือต้นไทรที่อยู่ใกล้กับฝั่งแม่น้ำเนรัญชราในตำบลอุรุเวลาเสนานิคมนอกจากนี้ในขณะนั้น ข้าพระองค์ใคร่จะได้ธิดาของท้าวติมพรุซึ่งมีนามว่าภัททาสุริยวัชสาแต่ตอนนั้นเอง นางได้รักใคร่อยู่กันกับผู้อื่นซึ่งก็คือบุตรของมาตุลีสังคาหกเทวบุตรนามว่าสิขันธิ เมื่อข้าพระองค์ไม่สามารถได้นางโดยปริยาย ประการใดประการ หนึ่ง ข้าพระองค์จึงถือพิณนี้เข้าไปยังนิเวศของท้าวติมพรุ เมื่อไปถึงแล้วข้าพระองค์จึงได้บรรเลงบทเพลงนี้ที่เกี่ยวข้องในการสรรเสริญพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์พระอรหันต์และกาม เมื่อท้าวสักกะทรงเห็นว่าพระผู้มีพระภาคเจ้าสนทนากับปัญจสิขเทพบุตรแล้ว ทรงได้โอกาสตอนนี้แล้วจึงเสด็จเข้ามาเฝ้าทันทีพร้อมด้วยบริวารเป็นอันมาก สถานที่นั้นคับแคบแต่ก็ถูกขยายด้วยอำองค์เทวฤทธิ์เพราะถ้ำนี้ไม่กว้างขวางพอแต่จำนวนเทวดานั้นมีมาก เมื่อท้าวสักกะเสด็จมาถึงแล้วพระองค์ต้องการจะถามปัญหาเพราะทรง สงสัย เกี่ยวกับหลักธรรมอยู่มากข้อแต่ก่อนที่จะสนทนากันนั้นท้าวสักกะก็ใช้จิตวิทยาคือตรัสสรรเสริญพระพุทธศาสนาเสียก่อนโดยทูลว่านับตั้งแต่ที่พระพุทธศาสนาอุบัติขึ้นทิพยกายย่อมสมบูรณ์อสุรกายย่อมเสื่อมซึ่งมีความหมายว่ามีชาวสวรรค์เกิดขึ้นมาก ส่วนพวกอสูรนั้นเกิดน้อยลง ข้อนี้ข้าพระองค์เป็นพยานได้ว่าเมื่อพระตถาคตอรหัสสัมมาสัมพุทธเจ้าจาอุบัติขึ้นในโลกทิพยกายย่อมสมบูรณ์อยุรกายย่อมเสื่อมไปหรือแสดงว่าคนที่ทำบุญถูกทางไปเกิดสวรรค์มีมากขึ้น ท้าวสักกะทรงเป็นพยานได้แล้วท้าวสักกะก็ทรง ถือ โอกาสเล่าเรื่องของชาวกรุงกบิลพัสให้พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงสดับเรื่องหนึ่งอันนับว่าเป็นเรื่องที่แปลกโดยเรื่องนั้นมีอยู่ว่า ในเมืองกบิลพัส ได้มีสักยะธิดานามว่าโคปิกาเป็นคนเลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และบำเพ็ญศีลบริบูรณ์นางคลายจิตในความเป็นสตรีเนื่องจากไม่อยากจะเกิดเป็นผู้หญิงแล้วแต่อยากจะเกิดใหม่เป็นผู้ชาย จึงอบรมจิตในความที่จะเป็นบุรุษพอนางตายไปก็ไปบังเกิดในสวรรค์ได้อยู่ร่วมกับเทวดาชั้นดาวดึงส์ได้เป็นบุตรของข้าพระองค์เทวดาชั้นดาวดึงส์รู้จักเธอในนามว่าโคปก เทพบุตร ท้าวสักกะได้ตรัสต่อไปว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุอื่นอีก3รูปบวชในพระศาสนาในพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสิ้นอายุขัยได้มาเกิดเป็นคนธรรพ์บริวารของท้าวทัตรส บริวารทั้งสามนั้นได้เข้าสู่ที่บำรุงของข้าพระองค์โคปกเทพบุตรได้เตือนบริวารเหล่านั้นว่าท่านนิรทุกข์หรือผู้ไม่มีทุกข์ทั้งสาม ท่านจะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน ในเมื่อพวกท่านนั้นได้รวบรวมคำสั่งสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าไว้มากมายตัวเราเองเป็นเพียงสตรีผู้เลื่อมใสในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลำเพ็ญศีลบริบูรณ์ คลายจิตในความเป็นสตรีอบรมจิตในความ เป็นบุรุษ เมื่อตายไปก็เข้าถึงสุคติโลกสวรรค์อยู่กับเทวดาชั้นดาวดึงถึงความเป็นบุตรของท้าวสักกะจอมเทพแม้ในที่นี้พวกเทวดารู้จักเราว่าโคปกเทวบุตร ส่วนพวกท่านประพฤติพรหมจรรย์หรือบวชในพระพุทธศาสนากลับมาถือกำเนิดเป็นเพียงคนธรรพ์ชั้นล่างสุดเช่นนี้